มา โอ้โห Paul Walker <laughs> ผมก็จะขับไอ้รถ Paul Walker ไปซื้อ Supra นะครับ เป็นรถซิ่งคันคันแรกเลยมั้งที่ผมซื้อเนี่ยแพงสุดด้วย แสนแปดแสนเก้าเนี่ย แต่ว่าอย่าอย่าหวังอะไรกับเลี้ยวดีขับดีนะอย่าไปหวังกับมันนะเอาเอาเท่พอ แต่ว่าซื้อซื้อมาแอคอะไรเงี้ย มา เฮีย เบิกมาเลย แสนเก้า ถอนหมดเลยหนึ่งแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ หมดธนาคารนะหมดตัว เฮีย ซื้อได้ปะเนี่ย ผมมีอยู่กี่บาทนะอันนี้แสนแปดเก้าพัน อ่ะ ผมจะได้สีไหนวะหลุนสีกัน อ่ะให้ให้เมนให้เมนไว้ ห้าวิสิบวิเออห้าวิแหละอ่ะผมจะได้สีไหน ซื้อเลยปะซื้อเลยจัดเลย ห้า ถูกจัดอยู่ในคลังแล้ว เฮีย คันแรกที่ผมซื้อแพงขนาดเนี้ย ไอ้เหี้ยสีม่วง โคตรสวย ดูดูดูตูดมันดิ ตูดโคตรสวยอะ ชี้ ลองขับเล่นสักหน่อย เลี้ยวค่อนข้างแบบจะยากมากเลย อันเนี้ย ไม่แรกกว่า เสียงเขายังไม่ได้มอดหรือเปล่าวะเสียงมันดูปกติมากเลย แต่ว่าคันนี้วิ่งสุดอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเจ็ด ที่ผมเคยลองมามั้ง มาเดี๋ยวเทสให้ดู อันนี้เสียงแบบเสียงเดิมๆเลย จี ที เอ San เนี่ย แม่งเป็นรถแบบสำหรับดิฟชิบหายเลยอะไม่ได้เอาไปซิ่งจกปูนอะไรเลย มา test max speed แหลกๆด้วยนะเพราะว่า render map น่าจะไม่ทัน สองร้อยยี่สิบสี่ไหมตอนนั้นผม test สองร้อยยี่สิบเจ็ด ปรับโชว์ได้ไหม นี่ปรับโชว์ขึ้นสุดเลย โอ้โห โคตรสูง ข้ามกำแพงได้ปะเนี่ย ผมปรับต่ำสุด เอาเปิดกระโปรงทำไมอะ อ่ะลง ลงสุดได้เท่านี้โอ้โหต่ำต่ำจริงอันนี้ต่ำจริง เป็นรถแบบ เจ ดี เอ็ม เลยอะ คลิปหน้าผมว่าจะไปแต่งเป็นลาย Paul Walker สักหน่อย ถ้ามีตังค์นะ แล้วก็ไปจูนให้แรงๆเลย ปรับต่ำเออเออเอออย่าชน อย่าชนไอ้เหี้ยเพิ่งซื้อใหม่ <laughs> คันนี้แรงกว่า อาร์ สามสอง มั้งนะ มั้งนะ ผมเคยเทสมา แต่เราเพิ่งเพิ่งซื้อรถทำไมรถมันดูจะพังแบบนี้วะ เข้าอู่ใหม่ อ่ะ มาใหม่ คันสีม่วงเลยด้วย อ่ะ ปรับโชว์ได้ประมาณนี้แหละ แบบนี้ปกติ เชี่ยสวยจัด สวยจริง สวยจริง ลองเอาไปดริฟเล่นกัน
I got bitches everywhere, different area codes. I don't abuse for the fam, I'm just riding the coast. Quarter bricks and half a bricks, so we be taking the risk.
ทำไมดูแหลกๆ
But never boss love, light it up, up at the shows.
วะ
I used to tell you like the Grinch, cause I used to be broke.
มันมันแหลกย้อนอย่างวะ
But now I'm rushing for the bomb, y'all missing the coat.
ปรับหกสิบ
Got the woods all packed up with my homies and bros, and I don't really give a fuck about your bitches and hoes. I'm like, one, two, three, let's go. O G, Bobby Bear, knocking on the door.
เหี้ ย
Make a little search for the money and the dough. When I say come down, when you bring it down, hold come feeling my lingo.
ขับไม่ค่อย ถนัด
Yeah, yeah, she wanna come tango. Yeah, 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 she feeling lost, yellow, so sweet like mango.
อุ้ยอุ้ย แหลกเอ้ย เป็นไร วะ
I'ma kill your pussy like Rambo.
หนัก พัง
I'm back at the motherfucking station.
พังเลย
Rap or trap, I be motherfucking making. Back up the back, I be feeling no cap.
โอ้ยโหลด
Yeah, I know how to rap when I'm coming up famous.
ต่ำไปหน่อยดิฟไกลเลย
Better listen when I say so. Yeah, yeah, go listen to the fuego. Yeah, yeah. I know that I rap well in English, but don't need to cap while I do it in stations.
คมจัดอ่ะ ถ้าดิฟ เซียนนี่ผมว่าคมคมกริบเลย
Yeah, Sydney coming up, D J to the to the up, play on my music for the bitches try to run it up. Making late nights in the club, but they hit it in the bus. She be yelling, don't stop, so I'm not.
ทำไมมันแหลกๆวะ
She be asking for the nut, I be looking in the butt. That should be long gone, so baby, so what? Let's go round two, boy, call the boss moves. I'm a poor Nutella, I'm a bitch fondue. Bon appetit, Okinawa, me on another one, I'm a me.
ดี ดิฟเล่นอยู่อย่างนี้แหละ
Facing my Louis Vuitton and I got the Laurent with the Prada case up on my feet.
งานการไม่ ต้องทำ
What they do with the lingo? Yeah, what they do with the lingo?
เดี๋ยวว่าจะไปหนี ตำรวจตำรวจจะ
Yeah, yeah.
เออ เดี๋ยวผมลองเอาไปเข้าอู่รถกัน ว่ามันแต่งอะไรได้บ้าง เอาง่ายๆเลยคือผมจะไปเปลี่ยนสีกัน มีตังค์อยู่สามพันโอเค เปิดเอฟเฟกต์อะอุ้ย คอลเลอร์สองพัน